สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะก็คือเรื่องโน้ตสากลโดยที่นักเรียนสามารถที่จะดูในหนังสือนะคะ ตามพร้อมกับคุณครูดูประกอบไปตั้งแต่ในหน้า 52 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ถัดไปกันค่ะ สำหรับตัวชี้วัดนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนหรือระหว่างเรียนเนี่ยนักเรียนต้องสามารถ เขียนโน้ตดนตรีไทยแล้วก็สากลได้รวมถึงอ่านโน้ตด้วยนะคะ เป็นไงคะนักเรียนชมคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการ อ่านโน้ตดนตรีสากลนะคะการใช้โน้ตดนตรีสากลในการเล่นขลุ่ยรีคอร์เดอร์เหมือนที่คุณครูเคยสอนนักเรียนมาแล้วนะคะ นี่เราก็จะเห็น เครื่องหมายและสัญลักษณ์อะไรบ้างก็จะมีตัวโน้ตใช่ไหมคะตัวโน้ตก็คืออะไรคือเครื่องหมายที่ใช้สำหรับบันทึกบอกระดับเสียงแล้วก็บอกความสั้นยาวของเสียงในบทเพลงนั้นๆนะคะว่าจะมีอัตราจังหวะแตกต่างกันเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดู สไลด์ถัดไปค่ะ เรามาดูโน้ตตัวแรกนะคะคือโน้ตตัวกลมนะคะเวลาเราฝึกเราก็จะฝึกจากโน้ตตัวกลมไปก่อนนะโน้ตตัวกลมจะมีอัตราความยาวเท่ากับ4จังหวะนะคะอย่างเช่นเราลากเสียงยาว โด ยาว4นับแล้วเราก็หยุด นะคะหรือโด เนี่ยเราตบมือแทนอย่างนี้ก็ได้ตัวต่อไปคือโน้ตตัวขาวนะคะนักเรียนเห็นไหมเขียนเหมือนสระเอกลับข้าง มีอัตราความยาวครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลมนั่นก็คือ2จังหวะ ลองออกเสียงนะคะ โด ยาว2นับแล้วหยุด ต่อไปโน้ตตัวดำเขียนเหมือนตัวขาวเลยแต่ว่าหัวของเขาสีดำ มีอัตราความยาวครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวขาวโน้ตตัวขาวมี2ครึ่งหนึ่ง2ก็คือ1นะคะ ก็จะเป็น โด จังหวะเดียวแบบนี้ ส่วนตัวถัดไปเหมือนรอเรือหน้าเชิดแบบนี้นะคะเรียกว่าตัวค่ะเบ็ด1ชั้นรู้ว่า1ชั้นเพราะว่ามีหางงอกมา1เส้นจะมีความยาวครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำโน้ตตัวดำมี1จังหวะครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำก็คือครึ่งจังหวะนั่นเองนะคะ แล้วต่อไปถ้าเกิดว่าถามว่ามีโน้ตตัวขบเบ็ด2ชั้นได้ไหมได้เราก็ใส่หางออกไปงอกออกไปอีก1เส้นก็เป็น2ชั้นก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของครึ่งเสร็จครึ่งจังหวะก็เป็นเท่าไหร่คะ เศษ1/4ใช่ไหมคะ เครื่องหมายต่อไปนะคะที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือบรรทัด5เส้นนั่นเอง นะบรรทัด5เส้นจะเขียนเป็นตัวหนังสือก็ได้หรือว่าตัวเลขแบบที่เห็นอยู่ก็ได้นะคะ ใช้สำหรับบันทึกตัวโน้ตพวกเมื่อกี้แหละในข้อที่1ที่เราเรียนไปนะคะ เราจะมีเสียงสูงเสียงต่ำก็จะดูได้ที่บรรทัด5เส้นอย่างนี้นะคะเราจะใช้เส้นตรงที่ขนานกันมีช่องว่างบรรทัด4ช่องแต่ละช่องก็จะเท่าๆกันนะคะดังภาพเห็นไหม ภาพด้านบนจะเป็นบรรทัด5เส้นส่วนภาพด้านล่างจะแสดงให้เห็นถึงเส้นทั้ง5แล้วก็ช่องทั้ง4ช่องนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะบรรทัด5เส้นเนี่ย มันสามารถบันทึกโน้ตที่กล่าวมาได้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีโน้ตที่เสียงสูงแล้วก็เสียงต่ำลงไปเราจะทำยังไงจะเป็นบรรทัด6เส้น7เส้น8เส้น เยอะไปนะเราก็ทำยังไงดีเพราะว่าบันทึกได้11ระดับนะ เราจะทำได้โดยมีเส้นน้อยนะคะมีเส้นน้อยตามภาพ นะถ้าเสียงสูงนะก็จะเป็นเส้นน้อย ถัดไปจากข้างบนนะคะถ้าเสียงต่ำกว่าเส้นที่1เราก็จะใช้เส้นน้อยด้านล่างดังภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ต่อมาก็คือกุญแจประจำหลักนะคะ เรามาดูกุญแจประจำหลัก บนบรรทัด5เส้นเนี่ยก็จะต้องมีสัญลักษณ์ตามที่เห็นทางภาพเนี่ยเห็นไหมบางคนก็เอาไปทำเป็น รูปตุ้มหูรูปสร้อยคอใช่ไหม ตัวแบบนี้เขาเรียกว่ากุญแจซอน เขามีหน้าที่กำหนดเสียงตัวโน้ตที่อยู่ในบรรทัด5เส้นเหตุผลที่เรียกว่ากุญแจซอนก็เพราะว่า เส้นหัวของมันเนี่ยจะเริ่มเขียนที่เส้นที่2นะคะซึ่งจะเป็นเสียงซอนนั่นเอง เรามาดูวิธีการเขียนกุญแจซอนกันนะคะนักเรียนเห็นในภาพไหมคะ นะเส้นล่างสุดจะเป็นเส้นที่1นะเพราะว่าเราจะไล่เสียงจาก ต่ำขึ้นไปหาสูงใช่ไหมหัวของเขาจะเริ่มที่เส้นที่2เขียนเหมือนเลข1ไทยเลยขึ้นไปหาเส้นที่3ย้อยลงมาขดเหมือนเลข8ตัดกันที่เส้นที่4เห็นไหมคะ ลากลงมาแล้วก็ม้วนหางอยู่ใต้เส้นที่1ลองฝึกเขียนดูนะคะว่าจะสวยงามเหมือนในภาพไหม ค่ะนักเรียนดูการเขียนโน้ตจากโด ถึงตัวทีสิคะเป็นไงคะ นักเรียนเห็นไหมคะเสียงที่5ก็คือเสียงซอนนักเรียนลองลากเส้นแล้วไปดูสิคะหัวของตัวกุญแจซอนเนี่ยเริ่มที่เส้นที่2จริงๆด้วยนะเพราะนั้นวิธีการดูโน้ตง่ายมากเลยถ้าเห็นโน้ตอยู่เส้นที่2ปุ๊บเป็นเสียงซอนแล้วก็ไล่ลงมาเส้นช่องเส้นช่องใช่ไหมซอนฟามีเรโดหรือถ้าจากซอนขึ้นไปเสียงสูงซอนลาทีโดแบบนี้เป็นต้น ใช่ไหมคะ เห็นไหมล่ะง่ายนิดเดียวเอง ค่ะเรามาดูวิธีการ เขียน นะคะตัวโน้ตในที่นี้เขาจะเป็นตัวอย่างการเขียนโน้ตตัวกลมนะคะไล่ตั้งแต่เสียงต่ำไปหาเสียงสูงนักเรียนก็จะเห็นได้ว่า โน้ตตัวไหนบ้างนะคะที่อยู่บนเส้นนะอย่างเช่นมีซอนทีจะอยู่บนเส้นเห็นไหมคะมีซอนที ส่วนฟาลาโดฟาลาโดจะอยู่ที่ช่อง เห็นไหมถ้าอยู่ใต้เส้นใต้บรรทัด5เส้นก็จะมีโดกับเรแต่สังเกตเห็นไหมคะโดก็จะมีเส้นเล็กๆสั้นๆอยู่เขาเรียกว่าเส้นน้อยค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องบันไดเสียงนะคะบันไดก็คือเป็นขั้นๆใช่ไหมคะอย่างเมื่อสักครู่นี้คุณครูได้มีตัวอย่างบันไดเสียงตั้งแต่โดไปถึงโดสูงใช่ไหมคะโดเรมีฟาซอลลาทีโดแบบนี้นะคะแบบนี้เขาเรียกว่าบันไดเสียงแบบไหนจำได้ไหมคะตอนป.4 C major นะคะเขาเรียกว่าบันไดเสียง C major นะคะแล้วบันไดเสียง pentatonic หรือบันไดเสียง5เสียงคืออะไรเอ่ย pentatonic scale ก็คือมีบันไดเสียงที่มีตัวโน้ตอยู่5ตัวโน้ตนะจากโดเรมีฟาซอลลาทีโดเราก็เหลือแค่โดเรมีซอลลาโดเรมีซอลลาตัวไหนที่หายไปคะ ตัวฟา กับตัวทีใช่ไหมคะ เพลงที่จะใช้นิยมใช้ก็คือจะเป็นเพลงพื้นบ้านเพลงบลูเพลงร็อกเดี๋ยวสไลด์ถัดไปคุณครูจะมีโน้ตตัวอย่างให้ฟังให้ดูนะคะ ค่ะ สไลด์นี้จะแสดงให้เห็นถึงตัวอย่างของโน้ตเพลงลาวดวงเดือน2ชั้นนะคะซึ่งถ้านักเรียนสังเกตเห็นดูเฉพาะด้วยตาเปล่าเนี่ยที่เห็นตัวโน้ตเนี่ยหนูก็จะเห็นได้ว่ามีแค่เพียง5ตัวโน้ตอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะก็คือโดเรมีซอนแล้วก็ลาใช่ไหมคะเราจะไม่เห็นตัวฟากับตัวที อย่างเช่นคุณครูจะอ่านโน้ตคร่าวๆให้ฟังนะคะโดเรมีซอนโด เรโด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 ซอนลาโดลาซอนมีซอน ลาซอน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 มีซอนมีซอนลาโดลาโดลาซอนมีเรมีซอนมีเรโดเร มีเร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 ซอนลาซอนโดเรมีซอนโดเรมีซอนเรมีเรโดลา โดมี ซอนลาโดลาซอนมีซอนลาซอนลาโดลาซอนซอนซอน เห็นไหมคะนักเรียนก็จะไม่ได้ยินเสียงฟากับเสียงทีเลยแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องหมายหยุด เครื่องหมายหยุดคือ สัญลักษณ์ที่ใช้ในการทำให้เสียงดนตรีเสียงหรือเสียงร้องเนี่ยเงียบ หรือขาดหายไปชั่วคราวนะแต่อัตราจังหวะก็ยังคงดำเนินต่อไป ตัวหยุดจะนับจังหวะเช่นเดียวกับตัวโน้ตเลยแล้วเขาก็จะมีแต่ละตัวโน้ตเนี่ยเขาก็จะมีตัวหยุด ประจำตัวด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของตัวหยุดของแต่ละตัวโน้ตกันค่ะ เรามาดูลักษณะของตัวหยุดนะคะตัวหยุดตัวแรกเขาเรียกว่าตัวหยุดตัวกลมนะคะจะขีดเส้นทึบอยู่ใต้เส้นที่4จะมีอัตราจังหวะเทียบเท่ากับโน้ตตัวกลมก็คือ4เราก็จะหยุดถ้าเจอตัวหยุดของโน้ตตัวกลมแบบนี้เราก็จะหยุดไป4จังหวะก็นับในใจ1 2 3 4แล้วค่อยต่อ นะคะต่อไปนะคะตัวที่2เรียกว่าตัวหยุดตัวขาวตัวขาวมีค่า2จังหวะใช่ไหม วิธีการเขียนก็จะเขียนเป็นเส้นทึบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ อยู่บนเส้นที่3นะก็จะมีตัวหยุด2ถ้าเจอตัวหยุดตัวขาวก็จะมีอัตราการหยุด2จังหวะเช่น แบบนี้นะคะต่อไปตัวหยุดตัวดำลักษณะเขียนเหมือนตัวการันเลยคล้ายๆตัวการันแต่เราไม่มีวงกลมเท่านั้นเองนะคะหรือเขียนเหมือนเลข9ยึกๆนะเราจะ มีอัตราการหยุด1จังหวะเทียบเท่าตัวดำวิธีการเขียนนะคะก็เขียนตั้งแต่ บนเส้นที่2ขึ้นไปจนไปถึงเส้นที่4นะคะเจอตัวนี้เราก็จะ ตบเคาะจังหวะในใจ1ครั้ง แบบนี้ต่อไปตัวหยุด ตัวของตัวคาเบต1ชั้นนะคะนักเรียนก็จะสังเกตว่าเขียนเหมือนไม้หันอากาศเลยเราจะเริ่มเขียนที่ช่องที่อะไหรคะนักเรียนลองดูซิ ถูกต้องช่องที่3เราจะเขียนเหมือนไม้หันอากาศที่ช่องที่3แล้วก็ ลงมาหรือคล้ายๆไปยาน้อยนั่นเองนะคะเจอตัวนี้ก็จะหยุดไปครึ่งจังหวะถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นคาเบต2ชั้น3ชั้น4ชั้นล่ะเราก็จะใส่ไม้หันอากาศ ต่อไปด้านล่างแบบนี้ก็กลายเป็นสระอะใช่ไหมคะ เรามาดูผังสรุปสาระสำคัญกันนะคะสำหรับโน้ตดนตรีไทยที่เราเคยเรียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็คือ ถ้าหากว่าเราจะเขียนโน้ตที่เป็นระดับเสียงธรรมดาเนี่ยเราก็เขียนโดเรมีฟาซอนไปแต่ถ้าเกิดมันมีระดับเสียงที่ต่ำกว่านั้นนะคะเช่นซอนฟามีเลโดทีลาซอนอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใส่จุดอยู่ข้างล่างตัวอักษรแต่ถ้าเป็นเสียงสูงล่ะ เสียงสูงเช่นซอลลาทีโดเรมีฟาซอนอย่างนี้ให้เราใส่กลมๆไว้ด้านบนตัวอักษรนะคะสำหรับโน้ตสากลที่เราเรียนไปแล้วก็จะมีค่าของตัวโน้ตต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวกลมตัวขาวตัวดำตัวขบเบ็ด1ชั้น2ชั้นนะคะบรรทัด5เส้นที่จะมี4ช่องกุญแจประจำหลักนะคะคือกุญแจซอนนะคะแล้วก็บันไดเสียง คือการนำเสียงที่มีอยู่ในธรรมชาติมาจัดเรียงให้เป็นเสียงสูงเสียงต่ำมีทั้ง C major แล้วก็บันไดเสียง pentatonic scale นะคะ